สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด แม่ของน้องชมพู่ สาวิตรีวงศ์ศรีชา ได้มีการ โพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า จะเล่นอะไรให้เกียรติคนตายบ้างนะพวกสมองไส้เดือน คนแบบนี้ ไม่ต้องถามหาเรื่อง จิตสำนึก เพราะสันดาน หยาบกระด้าง ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป ไร้สติ เห็นเรานิ่งแล้วเอาใหญ่ ไม่อยากใช้คำหยาบ แต่รับรองได้ว่า จะตามหาแกแน่นอน ชมพู่ ไม่เคยทำร้ายใคร อย่าล้ำเส้นให้มากนัก ชมพู่ วงศรีชา หนีให้สุดแล้วหยุดที่ศาลนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป คุณสาวิตรีวงศ์ศรีชา ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นก่อนเพื่อนนะคะ โดยได้บอกว่า ลามปามเอาคนตายมาเล่นชั่วที่สุด ตามล่ามันเลยค่ะพี่ๆ โซเชียลท่านต่อไปก็ได้บอกว่า เอามันให้สุดไปเลยนะคะไอ้พวกนี้ เอาให้หมอบนะแม่ หนึ่งกำลังใจ ยิ่งเราเงียบนี้มันก็เอาใหญ่ จัดให้มันถึงที่สุดเลยนะคะแม่สา เอาพวกมันให้หนักๆพวกตัวเฮีย แม่น้องชมพู่สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆครับ สาวิตรีก็ได้ตอบกลับ ความคิดเห็นนี้ว่า ด่าหนู หนูทนได้แต่เอาลูกเรามาเล่นน้องตายแล้ว คนพวกนี้ มันสัตว์นรกมาเกิด ใช่ใช่ครับแม่ เอาให้สุดเด้อเป็นกำลังใจให้จ้า สู้ๆค่ะแม่ สู้ๆจ้ะความยุติธรรม มีอยู่เสมอ รีบจัดเลยค่ะอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล สู้ๆค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องสาวิตรี ไอ้อีคนนี้ มันชิงหมามาเกิดจ้า จะต้องเลวเบอร์ไหนน่ะ ถึงแสดงสันดานชั่วๆนี้ออกมาได้ จัดเลยค่ะแม่ ไม่ชั่วจริง ทำไม่ได้นะจ๊ะ ส่งกำลังใจให้แม่ น้องชมพู่นะคะ สู้ๆค่ะ เสียสุขภาพจิตแท้แม่นุช เข้มแข็งเด้อจ้าเป็นอีกกำลังใจจ้า จะเข้าไปดูทำไม ให้เสียสุขภาพจิต หน้าตาดำหมองคล้ำไปหมด จัดเลยค่ะแม่ เลวมากค่ะ ไม่ต้องกลัวคุณแม่คนดีพระคุ้มครองค่ะ ปล่อยให้พวกมันเห่าไปเถอะ มันก็แปลกครับ ทำไมเขาพูดตลอดเขาได้อะไรจากใคร มีการบ้านจากใคร จิตใจต่ำทราม หยาบช้าเกินมนุษย์ครับ ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาชื่อน้อง มาทำแบบนี้ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ตอนนี้พวกมึงไม่ได้ต้องการเห็นคนร้าย ที่ทำกับหลาน เข้าคุกแล้วสินะ พวกมึงหวังแต่เงินหากินกับการตายของหลานไปวันๆบอกตรงๆ กูโคตรสมเพช พวกมึงเลยนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เป็นกันทั้งหัวงอกหัวดำมันลืมกันหมดแล้ว เงินครับ ไม่สนใจแล้ว พี่น้องยังไม่สนเลย หากินทางยอดวิว นี่พวกควายก็ได้เงินเยอะ สงสารแม่น้องชมพู่ฆาตกร ยังลอยหน้าลอยตา กันอย่างมีความสุข หลานตายทั้งคน ทำให้พวกควายรวยรวย กรรมตามมาติดๆพวกมันจะได้เข้าคุก แน่ มันไม่รอดคุกหรอก พวกตัวเฮีย ใช่ หากินแบบว่าไม่สงสาร หลานที่ตายเลย จิตใจทำด้วยอะไร สงสารชมพู่ค่ะ อยากถึงวันนั้นจัง วันที่จับฆาตกรได้ ใช่ ไม่สนใจ น้องชมพู่เพราะพวกยายกับน้านา ย้ายข้างเพราะเงิน สัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ ไร้ความสำนึก ผิดชอบชั่วดี ได้หรอกค่ะ มันชั่วกันทั้งฝูง และจิตใจมันโหดเหี้ยมมาก จิตใจดำยิ่งกว่าน้ำครำที่เน่าเหม็นเสียอีกด้วย ไอ้ฝูงสัตว์นรก ทั้งตัวไอ้แก่ อีแก่ นรกด้วยเช่นกัน เหมือนกันหมด พวกมันคงหนีนรกมาเกิดแน่ๆ สันดาน ถึงได้ทำแต่เรื่องเร็วระยำได้อย่างหน้าด้านๆไอ้พวกฝูงจันไล ใครที่มันทำน้องชมพู่ ต่อให้มันหนีสุดขอบฟ้า ไม่พ้นกรรม ประตูนรก เปิดรอพวกมันอยู่ ใช่ครับ ใช่ใช่ ถึงจะอยู่สุขสบายในใจมันไม่สุขแน่นอนครับ ไอ้จำเลยมึงได้รับกรรมอย่างแน่นอน กูเฝ้ารอดูมึงทุกเวลาเพราะอะไรรู้ไหม ว่าทำไมมันถึงยังไม่โดนจับ เพราะมันใช้การจุดธูปปักหัวลงดินและอีกอย่าง ตอนนี้ท่านไม่ว่างที่จะมาลงโทษคนชั่ว ในนรกมีผู้ตายเป็นจำนวนมาก มันต้องจับได้ครับ บาปมีจริงคอยดูสิ ไม่เชื่อคอยดูหนีอะไรหนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมคงไม่รอดหรอกครับ สาธุสาธุขอให้พวกมันได้รับผลกรรมอย่างสาสม สมกับที่พวกมันได้ทำกับน้องไว้ ประหารน้องกว่าจะสิ้นลม ทุกทรมานทั้งหิว ทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งมืด ทั้งกลัว ค่อยๆ หายรวยระริน กว่าจะสิ้นใจ